เด็กจิ๋วเล่นอะไรกันดีคะ
เด็กจิ๋วเล่นซ่อนแอบค่ะเด็กจิ๋วกำลังจัดบ้านอยู่ค่ะมันไม่ค่อยสวยค่ะฮึดค่ะฮึดจ้ะฮึด
เล่นกับใครคะซ่อนแอบ
ป๊าป๊าไงคะ
เอ้า แล้วป๊าป๊ารู้ไหมคะ
คือเล่นได้ตั้งแต่ตรงนี้ถึง ห้องนอนถึง ห้องครัวเลยค่ะเล่นได้ชั้นๆแต่ว่าห้ามขึ้นข้างบนห้ามลงข้างล่างแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วใครจะแอบก่อนคะปาปากกระเป๋ายิง
ใครแพ้คนนั้น
เป็นคน
หา
หาโอเคปาปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
ปาหา โอเคนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ หนึ่งสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสาม
อย่าเพิ่งลงนะ
สิบสี่ สิบห้า เก้ายี่สิบ เสร็จยัง ป้าได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้ หนูออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามาในห้องนี้ แหว ป้าได้ยินเสียงอะจิ๋ว
รู้ได้ยังไงว่าอยู่ในนี้
นี่ถ้าป้าอยู่นี่ปิดตาอยู่นี้หนูต้องไปแอบห้องอื่นสิถ้าป้าได้ยินเสียงหนูหรือไม่หนูต้องทำเสียงเบาๆกว่านี้ค่ะ อ่ะหนูปิดตาค่ะ
อุตส่าห์แอบในนี้นึกว่าฟ้าจะไม่รู้อ่ะ
เออแต่เนียนเลยนะมิดเลยค่ะค่ะ ป้า
หนึ่งสอง ถ้าเกิดเสร็จแล้วต้องส่งเสียงร้องนะคะ
ส่งเสียงร้องยังไงโอ้ยเจ็บ
ถ้าเกิดเสร็จแล้วแม่มาบอก
นี่ อะไรนี่จะทำงานมายุ่งอะไรกัน ดู นั่นตัวเองตัวใหญ่นั่น ตัวเองตัวใหญ่ไงก็ไม่มิดหรอกป้า
มา
นี่
อ๋อทำไมเห็นน่ะ
บอกแล้วว่าตัวเองตัวใหญ่แล้วโต๊ะมันโล่งๆลูกเดินออกมาก็เห็นทันที
จริงเหรอ
ใช่
สองสามแคมุนบอกแล้วกันนะว่าซ่อนเสร็จแล้วค่ะ
นับสินับ
เอาแคมุนมาบอกว่าซ่อนเสร็จแล้วสิ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนู่นปิดนี่ปิดประตูแล้วรู้ว่าอันไหนอ่ะเดี๋ยวรู้
สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง อะไรโม่สิบสาม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แคมูลได้ยินเสียงอยู่แถวนี้เลยค่ะ ชัดๆเลยค่ะ
อยู่ไหนอะ ที่เธอหรือว่าอะที่ซ้อนของเธอหรือว่า
ในตู้ไม่น่าเป็นไปได้นะแคมูลมันมีชั้นอยู่
ฮะไม่มี
จ้าเอ๋เด็กจิ๋ว โอ้ยเข้าไปได้ไงอะ
เออเล็กมะแต่ว่าป๊ารู้เพราะว่าได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินเสียงป๋าบอกแล้วเดี๋ยวป๋าอยู่ห้องนี้เดี๋ยวต้องไปแอบห้องอื่น
บอกแล้วว่าต้องรับดังๆ
ต้อง
โอ้ยเห็นได้ไงอะ
ซ่อนที่ไหน
ซ่อนในห้องน้ำเอาผ้ามาคลุม
ป๋าปลอมตัวเป็นกำแพงค่ะ
ไม่ใช่เขาจริงๆไม่
ได้ยิน ได้ยินเสียงช่วยลูกแอบเดี๋ยวเลยใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้อยู่ในห้องโฮมไม่ต้องเข้าไป นี่ป๊าป๊า
ป๋าว่าที่เดิมนี่แหละค่ะ เฮ้ย
ทำไมรู้
จริงด้วยอ่ะ
ทำไมรู้ว่าที่เดิมอ่ะ
เดาเอาค่ะ
โธ่
เป็นคนคิดอะค่ะ
ก็นึกว่าป๊าจะไม่มาที่เดิม
โถ่ ง่ายมากค่ะเด็กจิ๋ว
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
นะ
ปิด
เมื่อกี้พี่สาวเพิ่งออกมาจากห้องลูก
ไม่เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เข้าไปด้วยสิแม่เข้าไปด้วย ป๊าทำไมเธอโผล่มือออกมาคะ
ฮะ
เธอโผล่มือออกมา
โผล่มือออกมา
จริงเหรอ
เออมือเธอโผล่ออกมาจ้าเลยเห็นเลยอ่ะ
โอ้ถ้าไม่มือไม่เห็นเลยเหรอคะ
เออมือโผล่ตอนแรกไม่เห็นแล้วเห็นมือออกมาพิมพ์เห็นมือไหม
แล้วหนูนับเร็วเกินนะคะ
พิมพ์เห็นมือใช่ไหมคะลูก
เห็น ห้ามขึ้นข้างบน
ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ชั้นนี้เขาชั้นนี้ได้ เสร็จแล้ว อะไร ถามโม่ดิโม่เห่าโม่ก็รู้
ใช่ได้ยินเสียงโม่เห่า เพราะฉะนั้น ฉันได้เจียว
แคมูนเป็นคนคิดให้ไงคะ
แคมูลมันง่ายอย่างเงี้ยคะ
แหมก็ยังดีนะตัวเองเปิดไปเจอปุ๊บจ้าเลยอ่ะของป๊าป๊าเวลาลูกหาเปิดไปเจอจ้าเลยอ่ะ
ได้ยินนะชัดมาก พร้อมหรือยังไม่ทราบ
เดี๋ยวให้แม่เข้าไปด้วยให้แม่เข้าไปด้วย มีไหมคะ
ชัดเลย
ว่า ไม่มี ชัดเลยว่าไม่มีดูก็รู้เนาะ
โอ้
เฮ้ยใครจะไปอยู่ในกล่องไฟล่ะลูกตามไปดูสิ แล้วก็ ไหน
โป้งโป้งไม่มี
มีไหม
ในห้องนอนดู
ห้องนอนเหรอ เหลืออยู่ห้องเดียวละ
โป้งโป้งไม่มี
แน่หรอยังไม่ได้เข้าไปเลย
ห้องครัว
มาถึงก็โป้ง
เลยป้า
ไหนอันนี้ไงปูดปูดใช่ไหม
ปัง
โอ้ยเหงื่อแตกเลย
ร้อนเลยก็จะมาหาเจอ
ไม่เห็นเหรอตอนแรกก็ไม่เห็นหรอกครับแคมุน
ไม่เห็น
โอ้ย
เข้ามาไม่เห็นคนนึกว่ากองหมอนข้าง